สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไอรดาคงมีนะคะ เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่บริษัท Nissan เอ็กซ์ กรุ๊ปสำนักงานใหญ่ค่ะ แนวคิดและการปฏิบัติที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจในแบรนด์ Nissan และตัวของเราเองนั้นนะคะ ข้อหนึ่ง ประทับใจในการในการพบลูกค้าอ่อนน้อมถ่อมตนให้ความสำคัญกับลูกค้าให้มากที่สุด ข้อสอง สร้างความเชื่อมั่นความไว้วางใจให้กับลูกค้า เกิดความรู้ให้กับลูกค้า เกิดความเข้าใจและความประทับใจให้กับลูกค้านะคะ ข้อสาม เข้าถึงให้ความไว้วางใจเข้าถึงลูกค้าซื้อรถกับเรา และจะไม่ผิดหวังดูแลลูกค้าอย่างดีที่สุดหลังการขาย การให้บริการการให้คำปรึกษาทุกๆด้าน ให้กับลูกค้าเกิดความเชื่อมั่นและไว้เนื้อเชื่อใจที่จะตัดสินใจออกรถกับที่ปรึกษาการขายจะรู้สึกอบอุ่นเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ข้อสี่ สร้างความประทับใจด้วยรอยยิ้ม การยิ้มในขณะที่เรากำลังพูดช่วยให้การสนทนาครั้งนั้นเป็นที่น่าจดจำ แม้ว่าเราจะพูดคุยผ่านโทรศัพท์ของคุณ พอเรายิ้มในขณะที่เรากำลังพูดลูกค้าจะสามารถรับรู้ได้ค่ะ ข้อห้า จดจำข้อมูลลูกค้า เรียกชื่อลูกค้าและจดจำข้อมูลทำให้ลูกค้าประทับใจในความรู้สึกเหมือนพูดคุยกับเพื่อน รู้สึกผ่อนคลายขึ้นเวลาคุยงานนะคะ ข้อหก ให้เกียรติลูกค้าบทสนทนาให้เกียรติลูกค้าช่วยสร้างบรรยากาศให้ความประทับใจได้เป็นอย่างดี ซึ่งการให้เกียรติลูกค้าในที่นี้อาจจะเป็นการเรียกชื่อหรือทักทายสวัสดีค่ะ ข้อเจ็ด เชี่ยวชาญในการเชี่ยวชาญในสินค้าหรือการบริการของเราเองสามารถตอบคำถามให้ถูกต้องคลายข้อสงสัยของเราได้ทั้งหมด ลูกค้าประคงประทับใจในตัวพนักงานและตัวของเราอย่างแน่นอนนะคะ ข้อแปด เติมเต็มใจช่วยแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ที่ปรึกษาการขายทุกคนควรเต็มใจช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าพร้อมกับคำขอโทษเพื่อลดการขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ข้อเก้า สร้างความประทับใจในครั้งต่อไปที่ลูกค้ามาใช้บริการนะคะ โดยปกติแล้วมนุษย์เรานั้นมักจะรู้สึกดีหากได้รับการเซอร์ไพรส์จากใครบางคนนะคะ ในโลกของธุรกิจก็เหมือนกันนะคะ ก็คือรับรู้และก็การสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็พัฒนาความภักดีต่อองค์กรต่อตัวลูกค้านะคะ ฝึกฝนทักทักษะในการฟัง เข้าการเข้ารับฝึกอบรมเกี่ยวกับการบริหารการบริการลูกค้าอยู่สม่ำเสมอนะคะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ